สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับน้องนาอีกแล้วนะคะ
ริชาร์ลิสัน
วันนี้นะคะน้องนาติด แต่งตัวมาจัดเต็มมากเลยนะคะ
ให้กับอเล็กซ์บิโรดี้ครับ
นี่กำไล
ย้อนหลังกลับมาใหม่ครับเยลี่มีนา
นี่ติ่งหู นี่กิฟ
อเล็กซ์บิโรดี้
นี่ยานี่
มาที่
ใยคาดผม
เยลี่มีนาอีกครั้งหนึ่ง
ไอ้ ใช่หนังยางรัดโดนัท
ดูกันครับ จะได้ ออกกันยาวครับลูกนี้โอ้โห
โอ้ย วันนี้นะคะ
ก็
น้องอันนาเนี่ย
แรงไปเยอะเลยครับเข้าไปถึง
จะมารีวิวตุ๊กตาตัวใหม่
นู่นแล้วครับประตูอีกฝั่งเลยครับมิโค
นะคะ โอเค มารีวิวตัวแรกกันเลย
อยู่แค่ประตูเดียวครับลูกโอ้โห
ตัวแรกเป็นสัตว์น้อยนะคะนี่สัตว์
จับแรกไม่ได้เปลี่ยนครับแล้วรู้เลยครับว่าลูกนี้จับแรงเลยครับถ้าจับบอลอยู่เนี่ย
รักจังเลย
โอ้โหเอเวอร์ตันก็พยายามบีบช่องให้เบอร์ลี่เนี่ย
แล้วก็เอาวันนี้ใช่ไหมคะใส่เข้าไปในข้างหลังมันนะคะ
สร้างปัญหาพวกเขาเรื่อยๆเลยนะครับ
นี่ใส่รูนี้เลยนะ นี่ใส่รูนี้
จะยืนหลังสามยืนหลังสี่นี่
เดี๋ยวดูนะ กดตัวนี้
เบอร์ลี่หาช่องเจอตลอดครับ
แล้วมันจะออกมานะคะ
เยลี่มีน่าครับลูกนี้โดนบีบเปิดมาเสียครับ ตัดคืนกลับมาแล้ว มีปั๊มอย่างผู้สินคิดอยู่พักใหญ่ๆครับว่า
ตุ๊กตาต่อไปนะคะ นี่ตุ๊กตาตัวต่อไปมีรองเท้าด้วยนะ
จังหวะที่เป็น เบอร์ลี่นอนเจ็บอยู่บ้างมีครับโรสบายิว
นี่
อาจจะเซเนสครับแล้วก็
ไว้แม่นี่ด้วยนะ
แต่ยังไม่เป่าในจังหวะแรก โอ้เจ็บจริงครับโดนโอ้โหเต็มกรามเลยครับ ได้โดนข้าง
ตัวต่อไปจะไม่มีรองเท้านะคะนี่ไม่มีรองเท้า
แล้วโจชบายิว นอนนิ่งเลย
รองเท้ามันเหม็นนะคะ นี่เป็น
ต้อง
สวัสดี
ดูแลกันนิดหน่อยครับ
ก็จำเป็นก็ต้องนั่งกับเพื่อนมัน
ตัวสำรองครับ โอลิเวอร์เกเลสที่มาแทนที่โทนี่เดฟ
ต่อไปลูกของมันนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะลูกมัน
ขึ้นมา ตั้งได้แล้วครับ โจชบรายิว
ลูกมันน่ารักมากเลย เดี๋ยวน้องนะว่าน้องนะมาผมให้มันใหม่ดีกว่าเนาะ
แล้วก็สำรองนี้ก็มีโจชเบนสันนะครับ หนึ่งดาวรุ่งที่เพิ่งจะออกสตาร์ท
นี่ผมของมันนะคะ
เกมแรกในพรีเลียก
น้อง
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับแต่ว่าเป็นเกมที่อาจจะไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่
นั่นเดี๋ยวน้องอันนาจะมามันผมให้มันใหม่นะคะ
โดนแมนเชสเตอร์ซิตี้กดไป5ลูกครับ โอ้โหบอลนี้
สุดอะไรนะนะ
จริงๆก็โอ้โหโดนปั๊มจังหวะนี้
สุดอะไรนะนะ อย่าไปลูกเคยเอาเจ้าเลยอย่าไปลูกเคยของแม่เจ้าเลย อย่าไปลูกเคย
3นาทีก่อนนะครับในครึ่งเวลาแรกครับทดเวลาอย่างน้อยไป
ของแม่เจ้า อย่าไปลูกเคยของพ่อเจ้า
ขึ้นมาเล่นต่อได้ครับโจชบายิว
อย่าไปลูกเคย
แต่ฝืนไปก่อนนะครับ
ของแม่เจ้าเลยอย่าไปลูกเคย
ใกล้จะเข้าสู่ช่วงเวลาครึ่งเวลาแรกแล้ว
ของอุ้ย น้องๆผมไม่ได้
ริชาร์ลิสัน
ขอตัวไปบ้านผมก่อน
ลุคเบลดินแล้วก็เยลี่
ลูกเขา
คงอยากจะเข้ามาคุยกับมิดฟิลด์ในช่วงพักครึ่ง
เลยไหม อุ้ยมีสองตัวค่ะ
เต็มแก่แล้วครับก็เลยสล็อตไป ที่เลยนะครับ
อันนี้เป็นกระต่ายน้อยค่ะ
ถ้าเกมไหนนี่พวกเขา แพ้ไปถึง3เกมนะครับ
แม่น้อง อุ้ย
แพ้ไป4 เกมเลยนะในสถานการณ์5เกมหลังของพรีเมียร์ลีก
อุ้ย
มาครับ ตรงกลางเสียบอลผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับอลันดักได้อลันขยับแล้วแทงให้มาที่ริชาร์ลิสันมองตรงกลางแล้วเปิดมาลูกริชาร์ดโอ้โหเรียบร้อยครับ
ตัวสุดท้ายแต่ท้ายสุดนะคะ
ตีเสมอเลยครับในช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกครับจากโดมินิก คาลเวิร์ตเลวิน โอ้โหเป็นการประสานงานกันของท่านที่เปิดมา
ดูหมีนะ
แนวรับของเบอร์ลี่พลาดกันเองครับ ปล่อยให้โดมินิก คาลเวิร์ตเลวินเข้าชาร์จคนเดียวเลย
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์
ประตูที่ 11 ของเจ้าตัวในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ครับ โดมินิกคาลเวิร์ตเลวินมาดูประตูต่อไปครับ
กดแชร์ กด Subscribe
ต้องดูในจังหวะฟาวหรือเปล่าก่อนนะเนี่ยครับผู้ตัดสินเลือกที่จะไม่ว่าอะไรโอ้โหตรงนี้ล้มแน่ไปหน่อยครับโอ้โหซึ่งอันนี้ว่าอยู่ใกล้เหตุการณ์มากนะครับกลับมาลุกขึ้นครับ
แล้วก็กดกระดิ่งจริงๆแล้วก็กดรูปหัวใจมาให้น้องอันนาด้วยค่ะก็แล้วเยี่ยมด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ